สวัสดีค่ะทุกคนใน EP นี้ก็ยังอยู่ที่เดิมเลยนะคะที่ Stowe House เพียงแต่พาทุกคนมาเดินชมสวนคราวก่อน ได้ชมภายในบ้าน และมาดูกันค่ะว่าสวนเขามีความงดงามแค่ไหนในช่วงฤดูร้อนของประเทศอังกฤษ
ว่า1,000 เอเคอร์ค่ะ เดินเข้าไปสิ ใช่ไหมคะ พี่แพมขาหลุดพอดี ตอนนี้พี่แพมก็ เดินมายังไม่กี่กิโลเลยนะคะ แต่ก็รู้สึกปวดแข้งปวดขาแล้ว ก็จะพยายามที่จะเก็บภาพมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ แล้วก็ตอนนี้แบบ แดดแรงมากๆ พี่แพมก็ต้องใส่หมวกเหมือนเคยค่ะ เพราะว่าหน้าดำไปครึ่งซีกแล้วนะคะ แล้วพี่แพมก็เดินมาเจอโบสถ์ค่ะ เขาเรียกว่า Gothic Temple อยู่นี่ค่ะ เขาทำเป็น Airbnb ให้นอนด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่แพมจะเดินดูไปรอบๆว่า น่านอนแค่ไหน ดูเท่ดีจังเลยค่ะ
พี่แพมเดินมาถึงตรงนี้ไม่แน่ใจค่ะว่าเป็นอนุสาวรีย์อะไร ตัวอักษรจารึก บนหินนี้ก็เลือนลางเหลือเกิน แต่คาดว่าน่าจะเป็นอนุสรณ์สถานของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ แล้วก็มีประตูที่เดินเข้าไป และเป็นเหมือนลักษณะหอคอยค่ะ และมีหน้าต่างด้านบน แล้วคล้ายกับเป็นหอชมวิวยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ แต่โชคดีนะคะ ที่เขาล็อกประตูเอาไว้ ไม่เช่นนั้นพี่แพมก็ต้องปีนขึ้นไปแน่นอนค่ะ ได้เดินมาถึงหุบเขากรีกแล้วนะคะ สถานที่นี้ก็คือ Temple of Concord and Victory เป็นอนุสรณ์สถานจุดประสงค์ที่สร้างก็เพื่อเชิดชูชัยชนะในคศ 1760 คล้ายหอเกียรติคุณกับทั้งสองประเทศ คืออังกฤษและประเทศฝรั่งเศสที่ทำการรบกันมาเป็นเวลายาวนานถึง 7 ปีค่ะ
หวังว่า
ทุกคนคงชอบคลิปอันสั้นกุดของพี่แพมที่ Stowe House นะคะ คราวหน้าพี่แพมจะพาทุกคนไปชมสีสันฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ต้องติดตามกันให้ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยอีกต่างหาก ขอบพระคุณมากค่ะในวันนี้ขอให้มีความสุขกันทุกคนในทุกๆวันค่ะ